สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 9 พฤศจิกายน 2022 กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูประกาศว่า อาณาจักรสวรรค์ต้องแย่งชิงเอา ต้องตัดสินใจเลือก การพึ่งพาการกระทำดีของตนเอง และการพึ่งพาการกระทำดีของพระเยซูบนไม้กางเขน พระเยซูประกาศให้ชาวยิวที่ยังไม่เชื่อ ยังไม่เป็นคริสเตียน ยังไม่บังเกิดใหม่ ยังพึ่งพาการกระทำดีของตนเอง โดยการรักษาบทบัญญัติอยู่ ให้กลับใจใหม่ หันมาพึ่งพาวางใจในการกระทำของพระองค์ อย่าเย่อหยิ่ง หน้าซื่อใจคด แต่จงยอมถ่อมใจ แสวงหาอาณาจักรสวรรค์ และความชอบธรรมของพระเจ้า โดยผ่านทางการวางใจ ยอมรับพระองค์ว่าคือพระคริสต์ พระเมสสิยาห์ที่พระเจ้าพระบิดาสัญญาว่าจะส่งมาช่วยเหลือ สรุปเป้าหมายในการประกาศกับคนที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียน ยังไม่ได้บังเกิดใหม่คือ พระเยซูประกาศในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16-18 ว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์และโลกยิ่งนัก ถึงกับได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ เพื่อทุกคนที่วางใจ พึ่งพาในการกระทำของพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ ตายนิรันดร์อยู่ในความบาป แต่ได้รับการบังเกิดใหม่ มาเป็นลูกของพระเจ้า มีชีวิตนิรันดร์ที่เป็นของพระองค์ เหมือนพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษมนุษย์และโลก แต่เพื่อช่วยกู้มนุษย์และโลกให้รอดจากการถูกพิพากษาลงโทษนั้น โดยผ่านทางการวางใจ พึ่งพาในการกระทำของพระบุตร คือพระเยซูคริสต์ คนที่วางใจพึ่งพาในการกระทำของพระบุตร คือพระเยซูคริสต์ จะไม่ถูกพิพากษาลงโทษให้พินาศ ส่วนคนที่ไม่ได้วางใจพึ่งพาการกระทำของพระเยซูคริสต์ คือปฏิเสธการช่วยเหลือจากพระเจ้า ยังคงยืนกรานอยู่ในการพึ่งพาการกระทำดีของตนเอง ก็ถูกพิพากษาลงโทษ อยู่ในความพินาศ ในความตาย ในความบาปเหมือนเดิมอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้วางใจพึ่งพาในพระนามพระเยซูคริสต์พระบุตรของ เพราะเขาไม่ได้วางใจพึ่งพาในพระนามพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า พระเจ้าอวยพระพรครับ